ชิวๆยามเย็นริมน้ำซอง ใส่เข้าไปจ้า น้ำจิ้ม น้ำจิ้มนะเขาบีบมะนาวเพิ่มเข้าไปนะมันจะเป็นหวานมันแล้วก็เปรี้ยวผสมเข้าไปหอมมะนาวอีกอือหืออร่อย ทุกคนหลังจากที่เราลงมาจากผาหนามไซก็สภาพแบบเละเทะมากขากลับนี่แทบจะกลิ้งลงแนะนำเลยว่าถ้าฝนตกดินแฉะไม่ควรขึ้นคือกลับมาจากนั้นก็สลบสลายเลยตื่นมาอีกทีหกโมงเย็นพออยากกินหมูกระทะลาวที่เราเคยกินอยู่ตลาดกลางคืนเมืองวังเวียงอ่ะอันนั้นแต่ไม่รู้เขายังขายอยู่หรือเปล่านะขับรถชมเมืองแล้วก็หาอะไรกินไปแล้วกัน
ถอยหลังที่
เอ้ย อากาศดีแล้ว หืมหอมอะไรอ่ะ หอมของใครอ่ะ <laughs> หอมจังเลย
อืมกำลังช่าง
โอ้ร้านโรตีเต็มเลย
เยอะมากแล้วนะพี่
โรตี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 
ข้างในมาเยอะแล้วข้างนอกเยอะกว่าอีก
โรตีแซนด์วิช เยอะมาก
สาว เอาอย่างงามเลยครับ
<laughs> ตามไปวะ
ตามตามตาม
นี่นี่ก็ร้านหมูกระทะ
เออร้านหมูกระทะเยอะนะ
ร้านอาหารเยอะแยะ อืมหอมเชียว
โอ้ มีปิ้งย่างๆเนาะ
ปิ้งย่าง
ตลาดริมทาง
ก็มีร้านค้าเต็มเลย มีกับข้าวด้วยอ่ะ เจ็ดร้อยเมตร
แยกนี่แหละ
ว้าว เลี้ยวซ้าย อุ้ยหนาว หนาว เย็นอากาศเย็นมาก
แล้วดูภูเขาข้างหน้าแบบ
ภูเขาใหญ่มาก หัวน้ำซอง นี่อุ้ยสวย
คนกำลังล่องเรือ
อุ้ยเรืออะไรน่ะโอ้ยเขาพายคายัก
กำลังล่องเรือ
เฮ้ยอากาศสดชื่น นี่แถวนี้ก็จะเป็นตรงข้ามกับโรงแรมที่เราพัก
อมรีนนะครับ
นี่แล้วก็จะมานั่งกินกันตรงนี้ ชิวๆยามเย็นริมน้ำซองอือหือหอมจังเลย
ทางนี้
ด้านขวาก็จะเป็นร้านอาหาร
มาฝั่งนี้แล้วนั่งฝั่งซ้าย
ใช่ โอ้ร้านนี้ร้านเปิ้ลแอปเปิ้ลอะไรเนี่ยเราเคยกินใช่ไหมเนาะเราเคยกิน
ใช่ ครั้งแรกที่เราเคยมาคือร้าน
ตอนนั้นที่เรามาถนนยังไม่ลาดยางอย่างนี้เราก็มาล่องเรือตรงนี้แหละรอบที่แล้วทริปนี้เราจะล่องเรือไหมอะ
เอ่ออาจจะ
ล่องเรือด้วยเนาะอยากชมว่าบรรยากาศจะเปลี่ยนไปยังไงบ้างตรงนี้ก็มีอีก ที่นั่งกิน ใน เดี๋ยวเราหยุดรถดูตรงนี้แป๊บนึงดูเขาพายเรือพายคายัก เออวันนี้คนพายคายักเยอะอะ
บรรยากาศดีครับบรรยากาศดี
เออบรรยากาศยามเย็นดีมาก
เราจะมาพายคายักแบบนี้ไหม
พายสิบอกแล้วว่าเราต้องมาพายคายักด้วยเราจะไปโหนสลิงพายคายักเราอาจจะล่องเรือในแม่น้ำซองด้วยเนี่ยอาจจะแบบเนี้ย
นี่เรือแบบนี้
ใช่แล้วก็นั่งเขาก็จะขับให้เรานั่งชมวิวไปก็จะได้ feel แบบล่องตามน้ำซองมองสองข้างทางอย่างเงี้ย ไป ขากลับเราจะกลับอีกทางหนึ่งนะอีกสะพานหนึ่งเนี่ยสะพานข้างหน้า นี่ โอ
กลางเลย
้ ชื่อ
ร้านค้าโรงแรมที่พัก
ขอบใจเอา เขาบอกเก็บเราบอก
ขาไปขาไป
ฮะเก็บแค่ขาไป
ทางนี้โอเค
โอเคห้ามเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาโอ้ยไหวไหมไหวไหมไหวไหมโอ้ยแถวนี้คึกคัก
เออ ชันนะ
มีร้านค้า
ร้าน โอ้
เหมือนได้กลิ่นทุเรียนอะ โอ้ยหิว <laughs> นี่ไหม
ใช่ครับทุกคนครับ
นี่นะซ้ายมือตลาด
ใช่ครับ
จำได้
ใช่แล้วครับ
ตลาดกลางคืนเมืองวังเวียง
อ่าเหลือแค่ป้ายแล้วตอนนี้ทุกคน
ปกติอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
ใช่อยู่ตรงนี้ มันเหลือเหลือ
เราไม่มีแล้วเหรอ
เหลือแค่ป้ายแล้วแล้วหมูกระทะหมู
เอาแล้วหมูกระทะฉันล่ะ
หมูกระทะลาวอยู่ตรงนี้ที่เราเคยกินอร่อยมากร้านนี้ อาริยาร้าน
เฝอมีร้านเฝอ
ร้านเฝอแซ่บอยู่ตรงนี้ร้านนึง
ทำยังไงทีนี้เขาไม่เปิดเราจะไปกินหมูกระทะที่ไหนล่ะหาอ่ะขับรถหาไปใครมีร้านหมูกระทะอร่อยอร่อย ในวังเวียง <laughs> คอมเมนต์มาจะ แนะนำหน่อยจ้ะแต่พอเห็นหลายร้านอยู่เยอะอยู่อ่ะที่เรามาออกมาตอนแรกอ่ะภารกิจ <laughs> ตามหาหมูกระทะเรา
โอ้ยมะนาวแรงหนึ่งรอบหนึ่งแล้วครับทุกคน
เออวนมาหน้าโรงแรมมาหมูกระทะทางนู้นเยอะอยู่ที่เราไปอ่ะ อ่าเดี๋ยวขับหาไปเรื่อยๆจ้ะ ร้านนี้ก็ได้ร้านนี้ก็ได้เห็นเขาเขียนว่าร้านพี่พิ่งสมหมูกระทะ
เออเอาลองดู
อ่ะลองดู สบายดีเอางัวแล้วก็ มีซีฟู้ดบ่ ซีฟู้ดอ๋อโอเคเอางัวหนึ่งเอาซีฟู้ดหนึ่งขอบใจ
ชาลาวสอง
ร้านกว้างขวางนะมีที่เลือกนั่งเยอะมากแต่ว่าเรามานั่งในๆเพราะว่าเผื่อเกรงใจลูกค้าคนอื่น
แล้วก็ร้อนด้วยมันก็จะ
<laughs> นั่งก่อน <laughs> เมื่อกี้เราสั่งชุดเนื้อ สามหมื่นเก้าพัน กีบ ซีฟู้ด หกหมื่น กีบ หน่วยสิบร้อยพัน ใช่เหรอ หนึ่งร้อยบาท อันนี้คือเรทราคาณปัจจุบันวันที่เรามากินนะ
ปัจจุบัน
สามหมื่นเก้าพัน กีบก็คือหนึ่งร้อยบาท
rate ในอินเทอร์เน็ตเนี่ย
อืม
จะได้น้อยกว่า rate ที่แรกที่เราจริงๆ
ใช่ จริงๆคือไม่ถึงร้อยแล้วก็ซีฟู้ด
ชุดหนึ่ง
ชุดซีฟู้ดใช่ไหมหกหมื่นเราบอกได้ราคาคร่าวๆนะทุกคนเพราะว่าค่าเงินมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆหกหมื่นก็ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบสี่บาท ถูกมาก เดี๋ยวรอดูว่าจะได้เยอะขนาดไหน แล้วก็ที่ร้านเขาก็ไม่ได้มีแค่พวกหมูกระทะนะ มีอาหารแบบกิมจิเหรอ มีข้าวผัดกิมจิด้วย แล้วก็มีฮอตพอต มีพวกลาบพวกเนื้อย่างประมาณนั้นแหละเนี่ย มีพวกลาบพวกข้าวสวยต้มยำข้าวเหนียวลาบ มีพิซซ่าด้วยเหรอ
เอ้ย
ทำไมมีทุกอย่าง โอ้มีสเต็กด้วยอ่ะระหว่างรอหาเราก็ดูไปว่าเขามีอะไรขายมั่ง
Korean
มีมาม่าเกาหลี มีผลไม้ แล้วก็น้ำผลไม้ ประมาณนี้แหละ เอ่อขอถามหน่อยค่ะ ชื่อร้านชื่อว่าร้านอะไรคะ
ครับ ที่
พี่พิงสม
ซื้อคนลาวบอกแล้วเป็นเป็นคนลาวไหม
อ๋อคนลาวบอหรืออ๋อ
อ๋อโอเค ขอบใจ
โอ้ขอบใจโอ้คุณพระพริก
ว้าว
กระเทียมถูกใจพี่อุ๋ยมาก เพราะว่าปกติพี่อุ๋ยไปกินที่ไหนพี่อุ๋ยจะต้องขอเพิ่มน้ำซอส
ลุ้นลุ้นที่น้ำซอส
<laughs> พี่อุ๋ยทนไม่ไหวเอาชิมก่อนเลย
กองรอไม่ได้ครับ ว้าวไม่ผิดหวัง
ถ้าถามว่ารสชาติไง จะออกหวานนำแล้วก็มันมันหอมถั่ว
เออ นัว กลมกล่อมมาก
เนี่ยร้านนี้เราเคยเห็นแล้วนะที่เรามารอบที่แล้วแต่เราไม่ได้กิน
ใช่ คนเต็มตลอด ผักโขม
นี่ผักโขมเนี่ยขาดไม่ได้เลย
ผักขมต้องมี คือเอกลักษณ์ของหมูกระทะใช่ป่ะ
ไปไปกินหมูกระทะ แทบจะทุกแขวงของเราจะเป็นผักโขมจะต้องมี
ต้องมี อร่อยมาก
แล้วปอก็ชอบด้วยผักโขมอ่ะ
ใช่อ่า
นี่เขาให้มาเยอะอยู่อู้ชอบชอบมาก นี่ผักโขม
โอเคขอบใจ
ขอบใจโอ้กระทะใหญ่สะใจมาก มาจ้าเริ่มได้ คือซีฟู้ดนะทุกคนอุ้ยได้เยอะนะ กระทะใหญ่มาก
อ่ะใส่ผักอ่ะ
มา เนื้อลงทีนี้
ว้าว
เอ๊ยยังไงมากินหมูกระทะแต่สั่งเนื้อ <laughs> กุ้งเราต้มดีกว่าเนาะ
ต้มดีกว่าชอบต้มชอบต้มแกะง่ายกว่า
หมึกก็ต้มเลยเนาะ
ใช่ต้มง่ายกว่านะเอาย่างเฉพาะเนื้อนะ
อู้เนื้อมันจะสุกไปนะโอ้ปรุงน้ำจิ้มก่อนจ้า เนื้อสุกหมดแล้ว ชอบมากเลยอ่ะเขาให้พริกกับกระเทียมแบบสะใจมาก มะนาวจ้า เมื่อกี้ก็อร่อยแล้วนะ แต่เพราะว่าบีบมะนาวเข้าไปโอ้จะต้องซีดซาดโห ใส่เข้าไปจ้า น้ำจิ้ม น้ำจิ้มนะพอบีบมะนาวเพิ่มเข้าไปนะมันจะเป็นหวานมันมันมันถั่วๆแล้วก็เปรี้ยวผสมเข้าไปหอมมะนาวอีกอือหืออร่อย อ๋อหยุด
นี่ น้ำจิ้มอร่อยจริงๆ อือหือย่างเนื้ออีก อืม
โอ้โหร้อน ฝั่งนี้กินไม่ทันแล้วช่วยหน่อย ให้พริกกับกระเทียมสะใจมากเลยเนาะ
อืม ตากล้องชอบพริกกับกระเทียมไม่เยอะครับ
นี่
อืม
ผักขมกับวุ้นเส้นโอ้ย
สั่งเนื้อเพิ่มอีกชุดครับ
โอ้ใส่น้ำใส่น้ำ
อ่าน้ำทุ่มท่วม
ลองเนื้อเพิ่มอีกสองเลย
สองชุด
อืม
ทีละชุดดีกว่าไหม
อืมผักโขม
อืม
นี่เลย
ผมนี่อร่อยมากเลยนะ
ชอบมาก เอาจริงๆนะป๊อเพิ่งกินผักโขมตอนที่มากินหมูกระทะเราก็เริ่มรู้ว่าเขากินผักโขมใส่หมูกระทะก็เอออร่อยดีก็เลยชอบกิน อืม กุ้งจ้า อืม
กินไม่ทันไรครับ สองชุดหมดไปครับปอเขาสั่ง
สั่งเพิ่มสั่งเนื้อ
เนื้อไม่ชุดแล้วครับ
เขาได้เยอะนะ
ชุดนี้เนื้อลายสวยมากเลย
โอ้ หมึกจ้า อืมเย็นนี้ก็พาชมเมืองวังเวียงแล้วก็เสียดายเนาะที่เราไม่ได้ไปเดินตลาดตลาดกลางคืนเมืองวังเวียงก็ไม่เป็นไรเขาน่าจะมีในอนาคตเขาน่าจะทำขึ้นแหละเพราะว่าเขาเพิ่งเปิดประเทศไงเดี๋ยวพอกินหมูกระทะเสร็จก็จะนอนแล้วพรุ่งนี้จะไปตะลุยทำอะไรกันก็ต้องรอติดตามชมจ้ะ
ไม่มีแล้ว
ลาไปกับหมูกระทะ อืม